สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เจี๊ยบพารถหล่อๆคันนี้มาให้ชมกันนะคะ กับเจ้า Everest Wildtrak ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,922,000 บาท เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้า 500 แรงบิดนิวตันเมตร เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ e-shifter 10 สปีด ขับ 4 แบบพาร์ทไทม์ขับมันๆกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปชมกันนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันในส่วนของด้านหน้ากันเลย กระจังหน้าตัวอักษร FORD แบบสีดำด้านนะคะ ถัดลงมา จะเป็นชุดกันชนหน้าวิกเตอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวมุก กันกระแทกด้านล่างเป็นสีเทานะคะ เสริมความหล่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟหน้า ด้วยชุดครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านมีตัวอักษรสีแดงคำว่า Everest นะคะ เรียบหรูแต่ ดูดีแต่งน้อยๆก็หล่อได้ ถัดมาในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างคิ้วล้อตัวนี้มีมาพร้อมกับชุดกันชนหน้าวิกเตอร์เป็นสีดำด้าน ล้อเดิมๆมาจากโรงงาน ล้อขนาด 20 นะคะ ยางขนาด 255/55 R20 ในส่วนของด้านข้างก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะ ก็คือคันนี้จะนำมาให้ชมก่อนก็คือเป็นรถลูกค้าเจี๊ยบเองเนาะยังแต่งไม่เสร็จนะคะ มาถัดมาเรื่อยๆเลย ก็จะมีในส่วนของ ด้านท้ายกันนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายวิกเตอร์ ด้านท้ายจะเป็นท่อคู่ขนาดแปดเหลี่ยมนะคะ แบบแปดเหลี่ยม เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน ก็จะเป็นสีขาวมุกนะ เขาเรียกว่าแต่งเรียบๆน้อยๆแต่ดูดีนะคะ ถัดขยับขึ้นมาอีกนิดนึง อยากจะให้ดูกันในส่วนของ ไฟท้ายเพิ่มเติมมาในส่วนของไฟเบรก จะมีไฟเบรกเป็นตัวอักษรคำว่า Everest จะมีไฟขึ้นขณะเวลาลูกค้าแตะเบรกนะคะ ถัดมาด้านบนอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นสปอยเลอร์นะ จะเป็นสปอยเลอร์ท้าย ตัวนี้เป็นสีดำ ที่ลูกค้าเห็นจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำเพราะว่าลูกค้าจะ wrap สติกเกอร์บนหลังคาอีกนะคะ ให้ชมกันคร่าวๆก่อนเนาะสำหรับแนวการแต่งรถสีขาว นะคะ ว่าแต่งยังไง ให้มันดูเรียบหรูและดูดีนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ชุดแต่งก็จะมีประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะคะ ยังแต่งไม่เสร็จ ก็จะเหลือในส่วนของเปลี่ยนล้อยาง แล้วก็จะมีแรปหลังคาอีก เดี๋ยวคันนี้แต่งเสร็จยังไงนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะมาทำคลิปอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปกันมาจนถึงตอนสุดท้ายเนาะลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถฟอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดหรือสนใจเป็นตัว Everest Wildtrak นะคะ สามารถทักมาสอบถามเจี๊ยบได้นะคะ แคมเปญโปรโมชั่นดีๆ เดี๋ยวเจี๊ยบจะฝากไว้ทุกช่องทางนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปกันมาฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าจะมาอัปเดตรถคันนี้ให้ชมกันนะคะ ว่าแต่งเสร็จแล้วจะหล่อขนาดไหนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ